งานสี่กอในฐานะในหน้าที่ของท่าน กอแรกก็ปกครอง กอที่สองก็ปริยัติคือการศึกษา กอที่สามก็คือปฏิสังขรณ์ และกอที่สี่ก็คือ เผยแผ่ เผยแผ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือได้ว่าท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ของท่านสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย ตามอุปนิสัยของหลวงพ่อแจ๋วเนี่ยเท่าที่ได้สัมผัสท่านมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ถือว่าเป็นพระผู้ให้อยู่ เราจะเห็นว่าในยามค่ำคืนทุกคืน ก็จะมีญาติโยมทั้งไกลและใกล้ที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหาของท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพ กันเป็นจำนวนมาก ญาติโยมเต็มศาลา บางคืนก็ยี่สิบกว่าเจ้าภาพ เมื่อคืนนี้คณะสงฆ์อำเภอลาดยาวเป็นเจ้าภาพ สิบเจ็ดเจ้าภาพ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า หลวงพ่อแจ๋วของเราเป็นพระผู้ให้มาโดยตลอด ตามที่อาตมาได้หยิบยกเป็นพุทธภาษิตเบื้องต้นว่า ทัตถมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่าน ถ้าเราอยาก จะเป็นที่รัก ของคนทั้งหลายทั่วไปทั้งมนุษย์และก็เทวดา เราต้องเป็นผู้ให้ตามที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ย พระองค์ตรัสธรรมะไว้สี่ข้อ เรียกว่าสังคหวัตถุสี่ ก็คือทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตา จำง่ายๆว่าอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ชุมชน และวางตนเสมอต้นเสมอปลาย อันนี้ครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ท่านบอกว่า จัดเป็นคาถา เมตตามหานิยมได้ ใครนำไปท่องไปปฏิบัติแล้วเนี่ย